สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มาพูดถึงเนาะ บทความนะพอดีผมไปเจอบทความเกี่ยวกับเรื่องการ รับประทานผลไม้นะครับว่าผลไม้อะไรที่ ใครรับประทานได้ใครรับประทานไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของผลไม้ที่ชื่อว่าฝรั่งนะครับ คนกลุ่มไหนนะครับที่ไม่ควรที่จะกินฝรั่งเนาะเพราะว่ามันไม่ดีต่อร่างกายนะครับฝรั่งก็เป็น ที่รู้จักในนามของราชินีแห่งวิตามินซีนะครับมีประโยชน์มากมายนะครับแต่ก็เป็นสิ่งต้องห้ามเนาะสำหรับ คนบางกลุ่มนะครับอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ใครบ้างที่ไม่ควรกินฝรั่งนะครับ ฝรั่งนี่ก็เป็นผลไม้ที่อร่อยเลยครับผมมีคุณค่าทางโภชนาการมากมายนะหลายๆท่านชื่นชอบนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะทุกคนไม่สามารถที่จะ รับประทานฝรั่งได้นะครับ บุคคลในกลุ่มแรกเลยนะที่ไม่ควรที่จะรับประทานฝรั่งนะครับก็คือคนที่เป็นโรคกระเพาะนะครับ คนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารนะ ไม่ควรรับประทานฝรั่งแม้ว่าฝรั่งจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับแต่เนื่องจากมีเส้นใยสูงนะครับ ถ้าหากรับประทานมากเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อยังไม่สุกเต็มที่นะครับก็อาจจะทำให้ อาหารไม่ย่อยนะครับ เพิ่มภาระให้กับกระเพาะอาหารทำให้กระเพาะอาหารจะต้องทำงานหนักมากขึ้นนะเพื่อบดอาหารนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดการปวดท้องได้นะครับ อาจจะทำให้เกิดการปวดท้องได้เนาะ โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการปวดท้องนะควรที่จะหลีกเลี่ยงกัน รับประทานฝรั่ง หรือการดื่มน้ำฝรั่งในขณะที่ท้องว่างโดยเด็ดขาดนะครับนะท้องว่าง อย่ารับประทานฝรั่งหรือดื่มน้ำฝรั่งนะ กรดในกระเพาะเมื่อ เราหิวนั้นรวมกับน้ำตาล ไฟเบอร์ในฝรั่งนะครับก็อาจจะทำให้เยื่อบุกระเพาะอาหารระคายเคืองนะครับ ทำให้ เกิดการปวดท้องนะครับ แล้วก็แสบร้อนกลางอกนะแล้วก็เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้นะครับ สำหรับบุคคลในกลุ่มที่2นะครับที่ไม่ควรที่จะรับประทานฝรั่งนะก็คือผู้ที่มีอาการลำไส้แปรปรวนนะครับ ฝรั่งนั้นก็มีฟรุกโตสเนาะแล้วก็ไฟเบอร์เป็นจำนวนมากนะครับ อาจทำให้อาหารไม่ย่อยท้องอืดนะปวดท้องนะ ในผู้ที่มีอาการลำไส้แปรปรวนหากมีอาการเหล่านี้บ่อยครั้งนะ ก็ควรที่จะจำกัดการกินฝรั่งหรือปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ บุคคลในกลุ่มที่3นะบุคคลที่ท้องผูกนะครับไม่ควรกินฝรั่งนะครับ แม้ว่าฝรั่งสุกจะเป็นแหล่งไฟเบอร์ที่ดีต่อระบบการย่อยอาหารนะครับแต่ถ้ากินฝรั่งมากเกินไปนะโดยเฉพาะฝรั่งเขียวนะครับ ก็อาจจะทำให้ท้องผูกได้นะครับ แทนนินในฝรั่งเขียวจะมีความสามารถในการ ลดการเคลื่อนไหวของลำไส้นะทำให้อุจจาระนะ ได้ยากนะครับขับถ่ายได้ยากขึ้นนะครับ เพื่อป้องกันการอาการท้องผูกนะครับควรรับประทานฝรั่งสุก รวมกับอาหารที่มีกากใยสูงนะดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับเพิ่มการออกกำลังกายนะ หากยังมีอาการท้องผูกอยู่ก็ควรที่จะ เข้าปรึกษาแพทย์นะครับ บุคคลในกลุ่มถัดไปนะครับ ก็คือสตรีมีครรภ์และกำลังให้นมบุตรนะครับ ที่ไม่ควรที่จะรับประทานฝรั่งมากเกินไปนะครับ สตรีมีครรภ์และ ผู้ที่กำลังให้นมบุตรนะครับ มักมีอาการท้องผูกนะเนื่องจากปัจจัยหลายอย่างหลายประการนะครับ แม้ว่าฝรั่งนะจะเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการนะครับแต่ก็ยังถ้าเราบริโภคฝรั่งมากเกินไปโดยเฉพาะฝรั่งเขียวหรือฝรั่งอ่อนนะครับ ก็อาจทำให้อาการท้องผูกรุนแรงขึ้นนะฮะสาเหตุเพราะฝรั่งมีเส้นใย จำนวนมากแม้จะดีต่อระบบย่อยอาหารนะแต่ก็ใช้เวลานานในการย่อยนะครับ ในระหว่างตั้งครรภ์นะครับ ทารกในครรภ์กำลังเจริญเติบโตนะครับ จะกดทับกระเพาะอาหารและลำไส้ของมารดานะครับ ส่งผลให้นะครับกระบวนการย่อยอาหารช้าลงนะนอกจากนี้นะการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกายของมารดาที่ตั้งครรภ์นะยังส่งผลต่อ ปัญหาในทางเดินอาหารอีกด้วยนะครับเช่นท้องอืดท้องผูกอยู่แล้วอย่างเงี้ย นะ ฝรั่งก็ เป็นผลไม้ที่ มีประโยชน์อยู่นะครับแต่ว่า ถ้ากลุ่ม สตรีมีครรภ์เนาะทานแล้ว จะมีปัญหาต่อระบบกระเพาะอาหารก็ให้หลีกเลี่ยง ไว้ก่อนนะครับ สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ การรับประทานฝรั่งวันละ1ผลก็เพียงพอนะครับเพียงพอแล้วที่จะ ช่วยให้ได้รับประโยชน์จากผลไม้ชนิดนี้นะ เวลาที่เหมาะสมจะรับประทานฝรั่งก็คือ ระหว่างมื้ออาหารนะครับ หรือหลังจากออกกำลังกาย ให้หลีกเลี่ยงการรับประทานฝรั่งในขณะที่ท้องว่างนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงอาการท้องอืดและอาหารไม่ย่อยนะ ให้จำกัดการกินฝรั่งในตอนเย็นนะครับ เพราะอาจจะส่งผลเสียถึงการนอนหลับนั่นเองนะครับ การรับประทานฝรั่งวันละ1ผลนะ ไม่มากเกินไปกว่านี้นะ ไม่เพียงแต่จะได้รับวิตามินซีมากมายนะครับ แต่ยังช่วยให้ มีการย่อยอาหารเสริมภูมิคุ้มกัน และช่วยให้สุขภาพผิวดีขึ้นอีกนะครับ สรุปแล้วนะ บุคคลทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่ตามกลุ่มที่ผมกล่าวมานะ ก็รับประทานอาหารได้นะครับรับประทานฝรั่งได้นะ ไม่เกินวันละ1ผลแล้วกันนะครับ นะ ฝาก แชร์ต่อบอกต่อคลิปนี้ด้วยนะครับ ไปให้กับ ทุกคนที่ท่านรักนะครับ ทุกคนที่ท่านรักเนาะ แชร์ต่อคลิปนี้นะครับ แล้วก็กดติดตามนะ ช่อง มิสเตอร์หมานด้วยนะครับนะ ก็จะได้นำเนื้อหาสาระอะไรต่างๆนะครับ มา บอกต่อเล่าต่อให้ทุกๆท่านฟังนะครับ กดปุ่มติดตามแล้วนะ อย่าลืมกดปุ่มระฆังแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่จะได้เด้ง ขึ้นในสมาร์ทโฟนของท่านเลยนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แข็งแรงทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะ ครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ